ตอนที่ห้าร้อยหกสิบแปดการเต้นรำอันร้อนแรง เมื่อพวกเขาพบกันอีกครั้งในครั้งนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะสนใจเขาถึงกับปล่อยของสงวนของเด็กสาวและชวนเขาเต้นรำเมื่อถังอูหลินและกูเย่ปรากฏตัวที่ประตู เธอเห็นเขาเป็นครั้งแรกวันนี้เขาหล่อมากมันเกือบจะตอบสนองความต้องการที่สมบูรณ์แบบในใจของเธอ เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่จะชอบเพศตรงข้ามจริงๆแล้วหลินยู่ฮานไม่ได้รู้เรื่องนี้มากนัก เธอถามตัวเองว่าเธอไม่ได้อ่อนแอไปกว่ากูเย่ในรูปลักษณ์ภายนอกและเธอกับถังอูหลินกำลังเดินทางด้วยกัน ดังนั้นเธอจึงยังมีโอกาสที่ดี เห็นได้ชัดว่าเพลงนี้น่าตื่นเต้นกว่าเล็กน้อยและซีมาหลานเสี่ยวสามารถจัดได้เขาต้องระดมบรรยากาศของงานเลี้ยงอาหารค่ำบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสื่อสารกัน กูเย่ลากถังอูหลินไปที่ฟลอร์เต้นรำก่อนที่ถังอูหลินจะตอบสนองอย่างเต็มที่กูเย่ก็หยุด เธอหันศีรษะอย่างรวดเร็วและมองถังอูหลินอย่างแข็งกร้าว กู้เย่ฉัน เพลงที่น่าตื่นเต้นดังขึ้นในขณะนี้กูเย่ดึงแขนของถังอูหลินและเอามือขวาโอบรอบเอวของเธอ ในขณะเดียวกันเธอก็ยกมือซ้ายขึ้นโดยจับมือซ้ายของถังอูหลินไว้เหนือหัวของเธอ หลังจากนั้นทันทีกูเย่หมุนตัวด้วยความเร็วสูงภายใต้การแนะนำของมือซ้ายที่ยกขึ้น สวมชุดสีเงินเธอหมุนตัวราวกับอัญมณีที่เบ่งบานด้วยประกายสีเงิน ชายกระโปรงปลิวว่อนและถังอูหลินกำลังจะเตือนเธอแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งกูเย่ก็สวมกางเกงขายาวแล้ว ในขณะนี้กูเย่ไม่สงบและไม่แยแสอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยรสชาติที่ไม่อาจบรรยายได้ ถังอูหลินรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างถูกดึงออกจากร่างกายของเขาหัวใจของเขาสั่นเล็กน้อยและเลือดของเขาก็เดือดพล่าน การหมุนด้วยความเร็วสูงของกูเย่ยังดึงดูดความสนใจจากทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาในทันทีหลังจากนั้น ทันใดนั้นเธอก็เหยียบต้นขาของถังอูหลินด้วยเท้าซ้ายของเธอใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมและบินไปที่ไหล่ของถังอูหลินการเคลื่อนไหวของเธอสง่างามและยืดออกเต็มไปด้วยความสวยงามคนทั้งหมดหมุนตัวอีกครั้ง ครั้งนี้ความสนใจของทุกคนมุ่งความสนใจไปในทันที พลิกตัวขึ้นไปในอากาศจับไหล่ของถังอูหลินด้วยมือทั้งสองข้าง ในขณะนี้กูเย่ดูเหมือนจะกลายร่างเป็นงูที่สวยงามเลื่อนลงมารอบตัวของถังอูหลินเอวของเธอตกลงไปในมือของถังอูหลินอีกครั้ง และเธอก็ถอยหลังดึงถังอูหลินโน้มตัวไปข้างหน้าตามธรรมชาติและเอวของกูเย่ไปด้านหลังราวกับหักมือทั้งสองข้างอยู่บนพื้นและขายาวคู่หนึ่งเหวี่ยงขึ้นหนีบคอของถังอูหลิน มือของถังอูหลินยังคงอยู่ที่เอวของเธอและทุกการเคลื่อนไหวของกูเย่ก็สอดประสานกับเสียงดนตรีได้อย่างสมบูรณ์แบบ โยนฉันขึ้นไปเสียงของกูเย่ดังขึ้นในหูของถังอูหลิน ถังอูหลินใช้มือทั้งสองข้างประคองเอวเรียวของเธออย่างแรงๆของเขามากกูเย่หมุนตัวขึ้นและพุ่งขึ้นไปในอากาศด้วยการสะบัดขึ้น ห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่สูงกว่าสามสิบเมตรกูเย่ถูกถังอูหลินโยนขึ้นและเธอเกือบถึงด้านบนเธอยังคงหมุนอยู่ในอากาศและร่างกายส่วนบนของเธอยังคงเคลื่อนไหวยืดต่างๆค่อยๆลดลงในขณะที่หมุนเช่นดอกไม้ทะเลบาน บนฟลอร์เต้นรำคนอื่นๆหยุดเต้นไปแล้วและสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ทั้งสอง เธอตกลงมาจากท้องฟ้าถังอูหลินยกมือขวาขึ้นแตะเอวเธอเบาๆแล้ววางหลังลงกับพื้น กูเย่จับมือของเขาและเต้นรำไปรอบๆตัวเขาถังอูหลินไม่ได้เคลื่อนไหวมากนัก ทุกๆการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นภายใต้การแนะนำของกูเย่แต่พวกเขาก็สอดประสานกันอย่างลงตัว ตาของถังอูหลินคอยมองไปที่ดวงตาของกูเย่ตาของเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากความประหลาดใจในตอนแรกเป็นความประหลาดใจความตื่นเต้นแล้วก็ความกระตือรือร้น เธอเต้นได้สวยงามมาก กูเย่มีรูปร่างที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาที่เรียวและเอวที่เรียวเล็กแม้ว่าเธอจะไม่ได้มีรูปร่างที่อวบอ้วนเหมือนผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แต่เธอก็เต็มไปด้วยพลังที่อ่อนเยาว์ การเต้นรำของเธอยังสามารถแสดงความสง่างามและสูงส่งได้อย่างรวดเร็วเธอเป็นเหมือนเอวที่อยู่รอบตัวเขาอยู่รอบตัวเขาเต้นรำให้เขาเสมอ เมื่อดนตรีจบลงกูเย่ก็หมุนตัวและเอนตัวเข้าไปในอ้อมแขนของถังอูหลินเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นความเกลียดชังและความแค้นในดวงตาของเธอหายไป และมีเพียงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าสวยๆของเธอในอ้อมกอดของเขาเขายกมือขึ้นและวางบนแก้มของเขาเบาๆสายตาทั้งสี่ประสานกันดวงตาของถังอูหลินลุกเป็นไฟแต่เธอก็อ่อนโยนเท่านั้น กูเย่หมุนตัวเบาๆหนึ่งครั้งยืนตัวตรงกางแขนออกและพาถังอูหลินไปทักทายผู้ชม เสียงปรบมืออย่างอบอุ่นดังกึกก้องไปทั่วห้องโถงจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ ชั่วขณะหนึ่งเสียงนกหวีดและเสียงปรบมือทำให้งานเลี้ยงทั้งหมดถึงจุดสุดยอดในทันที ทุกคนเชียร์พวกเขาปรบมือให้พวกเขาหันหน้าไปทางถังอูหลินกูเย่ช่วยเขาจัดเนคไทและกระโปรงให้ตรงและพูดด้วยน้ำเสียงที่มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่ได้ยินว่า แม้ว่าคุณจะอยากเรียนรู้วิธีการเต้นฉันจะสอนคุณให้เพียงพอครั้งหน้าฉันจะจะคุยกับผู้หญิงคนอื่นตอนเด็กๆเต้นผมก็แค่ คุณกำลังพูดถึงอะไรถังอูหลินเอาแขนโอบเอวของเขา กูเย่เงยหน้าขึ้นโดยไม่หลบสายตาของเขาเลยและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันจะหักขาเธอ กูเย่ดึงถังอูหลินออกจากฝูงชนเหมือนนกยูงที่เย่หยิ่งมันดึงเขากลับไปที่เดิม ว้าวพี่สาวกูเย่คุณสุดยอดมากใบหน้าสวยของสวีเซียวเหยียนแดงก่ำด้วยความตื่นเต้นและเธอกอดกูเย่สอนฉันเต้นในอนาคตคุณสามารถสอนฉันเต้นด้วยโอเคไหม กูเยิ่มและพยักหน้า หยวนเอินมองที่ถังอูหลินด้วยสายตาแปลกประหลาดเล็กน้อยกูเย่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและบางคนไม่คุ้นเคยกับมัน ถูกต้องมีบางอย่างผิดปกติกับนิสัยนี้เซี่ยเซี่ยสะท้อนจากด้านข้างทันที ถังอูหลินเลิกคิ้วเซี่ยเซี่ยคุณไม่คิดว่าการเต้นเป็นสิ่งที่สวยงามหรือถ้าผู้ชายมีท่าเต้นที่สวยงามเขาต้องดึงดูดสาวๆได้ง่ายเป็นพิเศษ เซี่ยเซี่ยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและมองไปที่หยวนเอินข้างๆเขาเขาจำได้ชัดเจนว่าตอนที่เขาดูถังอูหลินและกูเย่เต้นเบาๆในตอนนี้สายตาของหยวนเอินจับจ้องมาที่เขาตลอดเวลาและที่นั่นเป็นประกายในดวงตาของเขาสัมผัสของความอิจฉา คุณหมายความว่ายังไงคุณต้องการสอนฉันฉันไม่คิดว่าคุณเก่งในเรื่องนี้ ถังอูหลินกล่าวว่าการฝึกฝนทำให้สิ่งนี้สมบูรณ์แบบถ้าไม่ลองจะรู้ได้อย่างไรนอกจากนี้ คุณยังเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ของแผนกโจมตีว่องไวคุณต้องเรียนรู้โดยเร็วไปกันเถอะฉันจะสอนคุณ ผู้ชายสองคนเต้นจะแปลกไหมเซี่ยเซี่ยลังเลแต่ก็ยังเข้ามาที่ด้านข้างของถังอูหลินถ้าเธอเรียนเต้นเธอจะได้คะแนนจากหยวนเอินหรือไม่ ถังอูหลินเอาแขนโอบไหล่ดึงเซี่ยเซี่ยและเดินไปที่ฟลอร์เต้นรำสวีเสี่ยวเหยียนถามกูเย่อย่างสงสัยกัปตันกำลังทำอะไรอยู่เขาติดการเต้นจริงๆเหรอ กูเย่พูดอย่างเฉยเมยไม่ควรเป็นเพราะฉันบอกเขาเมื่อกี้ว่าฉันจะหักขาใครก็ตามที่เต้นรำกับเขา เออ สวีเสี่ยวเหยียนตกตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะ กัปตันเลวเกินไปและเขาก็ขี้ขลาดเกินไปเซี่ยเซี่ยผู้น่าสงสาร หยวนเอินก็หัวเราะและส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ในที่สุดทั้งอูหลินและเซี่ยเซี่ยก็ยังเต้นด้วยกันไม่สำเร็จเหตุผลง่ายมากการเลือกตั้งขั้นต้นในวันนี้กำลังจะเริ่มขึ้น ในทวีปโต้หลัวชัยเยเอเป็นหนึ่งในห้าบุคคลที่น่านับถือ ในการเลือกครั้งต่อไปถังอูหลินกลายเป็นผู้เข้าชิงรางวัลผู้ชายแต่งกายดีที่สุดและหล่อที่สุดในบรรดาผู้ชมเสนอชื่อเข้าชิงมีการเสนอชื่อสามครั้งในครั้งเดียว แน่นอนว่าท่าทางการเต้นของเขานั้นไม่ควรพูดถึงแต่เขาเป็นคู่เต้นของกู่เย่ เพื่อความประหลาดใจของถังอูหลินเขายืนอยู่ที่มุมห้องตลอดเวลาและไม่ได้เข้าไปในวู่ฉางคงที่ใจกลางของงาน นอกจากนี้เขายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล เขาไม่คาดคิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะได้แข่งขันกับอาจารย์อู ตอนที่ห้าร้อยหกสิบเก้าเข้าสู่ทะเล สำหรับเครื่องแต่งกายสตรีที่ดีที่สุดกู่เย่และสวีเซียวเหยียนเข้าสู่การเลือกตั้งขั้นต้นในฝั่งของวิทยาลัยเชรคตามลำดับและเล่อเจิ้งอยู่ก็เข้าสู่การเลือกตั้งเบื้องต้นในฝั่งเครื่องแต่งกายของผู้ชายเช่นกัน รวมถึงผู้ชายที่หล่อที่สุดก็มีเขาเช่นกัน ในบรรดาสิบสถานที่ในการเลือกตั้งเบื้องต้นผู้หญิงที่สวยที่สุดกู่เย่เย่ชิงหลาน สวีเสี่ยวเหยียนและหลินยู่ฮานได้รับการคัดเลือกทั้งหมด การเต้นรำของกู่เย่นั้นน่าตกใจมากแม้ว่าเธอจะดูด้อยกว่าเล็กน้อยในรูปลักษณ์ที่บริสุทธิ์แต่เธอก็ยังเป็นที่นิยมอย่างมาก ต่อไปเป็นช่วงโหวต ในท้ายที่สุดถังอูหลินได้รับรางวัลชายที่แต่งตัวดีที่สุดและเขากับกู่เย่ได้รับรางวัลการเต้นที่ดีที่สุดด้วยกันและผู้หญิงที่แต่งตัวดีที่สุดเป็นของกู่เย่และผู้หญิงที่สวยที่สุดไม่ได้อยู่ในหมู่พวกเขา แต่เป็นสาวงามที่อยู่ในทวีปชิงหลัวเป็นเวลา ยี่สิบ ปีและผู้ชนะของผู้ชายที่หล่อที่สุดคือเทพเจ้าชายผู้เยือกเย็นและเย่อหยิ่งที่เต้นรำบนท้องฟ้าท่ามกลางน้ำแข็งงอและหิมะ เมื่อวู่ฉางคงขึ้นเวทีเพื่อรับรางวัลถังอูหลินเห็นร่องรอยของความลำบากใจในดวงตาของเขาอย่างชัดเจน ประมาณว่านี่เป็นครั้งแรกที่ครูวูเจอสถานการณ์เช่นนี้ถ้าผู่เท่าใช่ไม่ได้อยู่ที่นั่นบางทีเขาอาจจะไม่สามารถขึ้นเวทีได้ด้วยซ้ำรางวัลนั้นไม่มีอะไรจริงๆเป็นเพียงความพิเศษบางอย่างของทวีปชิงหลัวอย่างไรก็ตามในระหว่างกิจกรรมชุดนี้ความสัมพันธ์ระหว่างภารกิจของทั้งสองทวีปมีความกลมกลืนกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณเต้นได้ดีมาก หลิวยู่ฮานมาหากู่เยิ่มและพูดว่าขอแสดงความยินดีกับรางวัลของคุณ หลิวยู่ฮานยิ้มและพูดว่าคุณก็เต้นได้ดีเหมือนกัน สายตาของสองสาวประสานกันประกายไฟส่องประกายออกมาอย่างคลุมเครือ อูหลินพรุ่งนี้คุณมีเวลาไหมฉันอยากถามคุณสองสามข้อเกี่ยวกับการตีเหล็กมีสตูดิโอตีเหล็กเสื้อผ้าคุณอยากฝึกไหมหลิวยู่ฮานหันไปหาถังอูหลิน ขณะที่ถังอูหลินกำลังจะตอบตกลงจู่ๆเขาก็รู้สึกเจ็บแปลบที่เอวเขาไอและพูดว่าพรุ่งนี้ฉันอาจจะทำไม่ได้ ฉันต้องฝึกและฉันมีการเตรียมการอื่นวันอื่นวันอื่น ตกลงฉันอยู่ห้องห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคุณสามารถโทรหาฉันได้ทางโทรศัพท์สื่อสารที่คุณสวมใส่เข้าสู่ทะเลไม่มีสัญญาณใดๆในการสื่อสารนำทางจิตวิญญาณมีเพียงการสื่อสารในแต่ละห้องบนเรือเท่านั้นที่เชื่อมต่อถึงกัน ดี หลิวยู่ฮานจากไปอย่างไม่เต็มใจและมือของกู่เย่ก็ถูกถอนออกจากหลังของถังอูหลิน ถังอูหลินมองเธอและเธอก็เงยหน้าขึ้นมองเขาเช่นกัน มันเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก ขวดน้ำส้มสายชูอยู่ไหนเล่อเจิ้งอยู่หัวเราะ และในขณะที่หัวเราะ เขาก็วิ่งหนีไปก่อน อาหารเย็นนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก และสมาชิกของภารกิจจากทวีปโต้หลัวและทวีปชิงหลัวก็เริ่มคุ้นเคยกันอย่างเห็นได้ชัดตัวตนของสมาชิกในภารกิจนั้นซับซ้อนมาก มีทั้งทหารชาวนานักธุรกิจและแน่นอนว่าการแลกเปลี่ยนกำลังรบเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ถังอูหลินได้ยินวู่ฉางคงพูดถึงว่าทั้งสองฝ่ายมีปรมาจารย์ด้านกลไก และเกราะต่อสู้ที่ทรงพลังมากที่เข้าร่วมในกิจกรรมแลกเปลี่ยนนี้และแน่นอนว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของอะคาเดมี จากการติดต่อครั้งก่อนถังอูหลินรู้สึกได้ว่าแม้ว่านักเรียนของวิทยาลัยชิงหลัวจะแข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็อาจไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าพวกเขาเมื่อพิจารณาจากอายุที่ห่างกันสำหรับการสื่อสารเฉพาะเห็นได้ชัดว่ามันจะไม่อยู่ในบอร์ดแน่นอนว่ามันไม่ได้ถูกตัดออกจากบอร์ด กลับไปที่กระท่อมถอดเสื้อผ้าที่กู่เย่ให้เขาและแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าในห้องจิตใจของถังอูหลินเต็มไปด้วยการเต้นรำที่สง่างามสง่างามและดูร้ายของกู่เย่ เขาไม่เคยคิดเลยว่ากู่เย่จะมีด้านนี้แต่เขาต้องยอมรับว่ากู่เย่แตกต่างออกไปในตอนนั้นและการเต้นที่เคลื่อนไหวนั้นตราตรึงในใจของเขาอย่างลึกซึ้ง หลังจากเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่ฉันมักจะใส่ ฉันรู้สึกสบายขึ้นมากในทันทีถังอูหลินเปิดประตูระเบียงเพื่อให้ลมทะเลพัดเข้ามาในห้อง ลมทะเลเย็นๆพัดมาปะทะใบหน้าพัดมากระทบกายก็แสนจะสบายถังอูหลินสูดอากาศชื้นเข้าลึกๆแล้วแหงนมองท้องฟ้า วันนี้อากาศไม่ค่อยดีไม่มีแสงดาวและแสงจันทร์ทะเลมืดสนิทได้ยินเพียงเสียงคลื่นแผ่วเบาแต่ก็ยังมีความรู้สึกสงบที่ทำให้ร่างกายหลั่งความตื่นเต้น โลกภายนอกช่างแตกต่างจริงๆตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกขอบคุณเล็กน้อยที่ได้มีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยสิ่งแปลกใหม่ทั้งหมดที่เขาเห็นหลังจากขึ้นเรือ ความกังวลใจของเขาที่ตึงเครียดเนื่องจากการฝึกฝนของเขาก็ผ่อนคลายลงเช่นกัน ขึ้นไปที่ระเบียงมือทั้งสองข้างจับราวบันไดดวงตาของถังอูหลินเป็นประกายด้วยแสงสีม่วงและเขาหันเนตรมันม่วงของเขาเพื่อมองลงไปที่เรือ การมองเห็นที่เพิ่มขึ้นของนักเรียนปีศาจสีม่วงนั้นได้ผลจริงๆด้วยความช่วยเหลือของแสงไฟบนเรือเขาสามารถมองเห็นทะเลเบื้องล่างได้ ทะเลมืดมิดในตอนกลางคืนและไม่พบแสงสว่างแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ ทะเลเป็นสถานที่ที่กว้างที่สุดในโลกวิทยาลัยเคยกล่าวไว้ในชั้นเรียนว่าทะเลครอบคลุมเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกที่พวกเขาอยู่ แนวคิดนี้น่าสนใจมาก ฉันไม่รู้ว่ามีดาวเคราะห์ดวงอื่นใดในโลกภายนอกนอกจากทวีปต้าหลัว ระเบียบวินัยทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นใหม่ได้เริ่มพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปและผู้คนเริ่มพยายามสังเกตโลกภายนอกผ่านกล้องโทรทัศน์กำลังขยายสูง น่าเสียดายที่แม้ว่าถังวูหลินจะสนใจมากแต่เขาก็ติดต่อเรื่องนั้นไม่ได้เพราะต้องฝึกฝนและเรียนรู้งานอย่างหนัก ในขณะที่จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดจู่ๆถังอูหลินก็รู้สึกตึงที่หลังคอและร่างกายของเขาก็ลอยขึ้นเหมือนบินผ่านเมฆ ไม่ดีความรู้สึกของวิกฤตแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาในทันทีเขากระตุ้นพลังวิญญาณของเขาโดยไม่รู้ตัวแต่พบว่ามีพลังงานแปลกๆเข้าสู่ร่างกายของเขา ทำให้การสื่อสารระหว่างตัวเขากับพลังวิญญาณขาดหายไปเลือดในกายพุ่งพล่านฝืนๆแต่มีอาการชาที่ท้ายทอยชีพจรถูกบีบและร่างกายทั้งหมดก็เดินโซเซ แม้จะอายุน้อยแต่ก็ไม่เคยเจอสถานการณ์วิกฤตมาก่อนเขาไม่ตื่นตระหนกเมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ทำงานอย่างหนักต่อไปเพื่อระดมเลือดและพลังวิญญาณของคุณ มองหาโอกาสที่จะหนีไป แน่นอนว่าร่างที่ยกขึ้นนั้นไม่สามารถบินได้หลังจากพุ่งออกจากรั้วแล้วมันก็ตามมาด้วยการล้มลงอย่างรวดเร็ว ด้วยป่อมร่างกายเย็นและตกลงไปในทะเล ทันใดนั้นถังอูหลินรู้สึกว่าร่างกายของเขาเปียกโชกไปด้วยน้ำทะเลและแสงโดยรอบก็หรี่ลง มือใหญ่นั้นคอยบีบท้ายทอยของเขาให้จมลงไปในทะเลน้ำหนักของถังอูหลินนั้นมากเกินกว่าน้ำหนักของคนธรรมดาทั่วไปแต่ในตอนนี้ความหนาแน่นของร่างกายของเขาไม่ใช่ข้อดีแต่เป็นข้อเสียเขาทรุดตัวลงเหมือนก้อนหิน หายใจไม่ออกแล้วถังอูหลินทำได้เพียงฝืนกลั้นหายใจพยายามดิ้นรนแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากมือใหญ่ที่อยู่ด้านหลังคอของเขาได้ สายตาเริ่มพร่ามัวและเป็นสีดำสนิทพลังวิญญาณและพลังเลือดในร่างกายถูกระงับทำให้ไม่สามารถหายใจได้ ความรู้สึกหายใจไม่ออกตามมา จากนั้นแรงกดดันของการจมลึกลงไปในทะเลก็มาถึง คุณจะตายไหมถังอูหลินไม่รู้ว่าใครจะทำร้ายเขาแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนผู้นี้แข็งแกร่งกว่าเขามากๆเสียจนเขาไม่มีความสามารถต้านทานได้เลย ไม่สามารถตะโกนหายใจไม่ออกแรงดันน้ำมหาศาลกดดันร่างกายของเขาเขาแข็งแรงพอ แต่เมื่อเขาหายใจไม่ออก แรงดันทำให้ออกซิเจนในร่างกายสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว และปอดของถังอูหลินดูเหมือนจะระเบิดเนื่องจากความรู้สึกกดดันที่รุนแรงปวดทั่วไปภายใต้การกดขี่ดังกล่าวหลอดเลือดในร่างกายเริ่มปั่นป่วนอย่างบ้าคลั่ง ไม่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ฉันต้องการมีชีวิตอยู่ จู่ๆความหวงแหนก็เพิ่มขึ้นและศักยภาพของถังอูหลินก็ระเบิดอีกครั้งในช่วงเวลาวิกฤตรัศมีสีทองจางๆโผล่ออกมาจากร่างกายของเขา และเลือดในร่างกายของเขาก็เดือดพล่านพลังชีที่แข็งแกร่งและความผันผวนของเลือดกระตุ้นให้ร่างมังกรทองปรากฏขึ้นทันทีแรงกดที่หลังคอก็ลดลงเล็กน้อยเช่นกัน พลังของเลือดของราชามังกรทองถูกเปิดเผยและพร้อมกับการเดือดของชีและเลือดความรู้สึกของการกดขี่ก็ลดลงเล็กน้อยเกล็ดโผล่ออกมาถังอูหลินกระแทกศอกกลับอย่างสุดกำลัง พลังชีและเลือดย้อนกลับในทันทีและมังกรทองก็ระเบิดด้วยศอกในเวลาเดียวกันร่างกายโอเวอร์ลอร์ดมังกรทองก็ถูกปลดปล่อยออกมาเกล็ดทั่วร่างกายของเขากลายเป็นประกายแวววาว เขาต้องการโอกาสโอกาสที่จะหลุดพ้นเรือด้านบนยังไม่ออกตราบใดที่มันพุ่งออกจากทะเลมีความเป็นไปได้ที่จะถูกค้นพบ บนเรือที่แล่นไปในมหาสมุทร มีมิชชันนารีที่ทรงพลังมากพอๆกับสองข้างทางที่มีป่าตราบใดที่พวกเขารู้คุณจะปลอดภัย ปังใต้น้ำมีเสียงอู้อี้ราวกับว่าศอกของเขากระทบกับแผ่นเหล็กหากร่างกายของถังวูหลินไม่แข็งแรงพอการโจมตีครั้งนี้อาจทำให้กระดูกของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆแรงกดของมือใหญ่บนลำคอทวีความรุนแรงขึ้นแต่ในขณะนี้ผลของร่างโอเวอร์ลอร์ดมังกรทองแตกออก เกล็ดทั่วร่างกายของเขาสั่นไหวอย่างรวดเร็วถังอูหลินพุ่งไปข้างหน้าและด้วยความช่วยเหลือจากแรงถีบกลับจากข้อศอกของเขาเขาก็หลุดพ้นจากมือใหญ่ทันที จู่ๆคนที่อยู่ในน้ำก็หันกลับมาเหวี่ยงมือขวาออกและฟันกรงเล็บสีทองเข้มห้าอันด้วยท่าทางที่แทบจะบ้าคลั่ง เมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตความเป็นความตายศักยภาพของถังอูหลินได้ระเบิดออกมาอย่างเต็มที่กรงเล็บมังกรทองอันน่าสะพรึงกลัวนี้ซึ่งเสริมด้วยร่างเหนือหัวของมังกรทองเป็นงานระดับสุดยอดของเขาอย่างแน่นอน กรงเล็บถูกเหวี่ยงออกและน้ำทะเลก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถังอูหลินที่หันกลับมาก็เห็นคนที่ควบคุมเขาเช่นอกัน เป็นบุคคลที่มีร่างกายเป็นสีทองเข้มทั้งตัวมองเห็นใบหน้าได้ไม่ชัดเจนเห็นเพียงสีทองดำล้วน